โกเชียเพียงเซเนดา เอ้ย ต้องมานั่งแจกโค้ดของใครมั่ง ของใครไม่มีโค้ด ผมจะแจกให้ อืมลากไป หนีไปที่อื่น จนกว่าจะเสร็จนะ อุ้ยแต่ว่ามีผู้เป็นการเฮ้ย อย่าไล่ มึงอยากไล่ผู้ เฮียมึงอยากไล่ผู้อยู่รอดไงวะ ไอ้เฮียทำไมชอบไล่แต่ผู้อยู่รอดสิ่งเดียววะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมต้องทำร้ายผู้อยู่รอดด้วยไม่เข้าใจ โอ้โห คนตาย ทำไมต้องวิ่งไล่แต่ผู้อยู่รอดด้วยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยแล้วทำไมต้องวิ่งไล่ผู้อยู่รอดด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องวิ่งไล่ผู้อยู่รอดด้วย ผมเป็นคนกลาง ถ้าใครพาผมชนะนะ ผมจะแจกโค้ดให้เป็นเป็นของรางวัล เอออุตส่าห์ถ่ายช่อง YouTube ทำไมต้องมาเจออะไรร้ายๆทุกทีเลย พูดจริง
ได้ทุกคน
จะไปดูมั่งผมมี quest สแกน
ชมพูไปฆ่า
เราเจอศพอยู่แถวห้อง
เอ้ย แล้วทำไมมือตามี
บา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 
อ๋อ ตานี้มีกรีนไม่มีหมอ ลืม เอ้ย
มีหมอ
อ๋อมีไม่มี <laughs> มีแต่ผู้ทำนาย ผมดูแล้วจากสมุดโน้ตอ่ะ ทำไมต้องวิ่งไล่ตัวสั่งเดียวด้วยอ่ะ
เราเจอศพแถวแถวห้องไฟ
ผู้เป็นกลางชนิดเดียวกันมันก็ต้องโดนนายอำเภอยิงอยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่อยากโดนยิงนี่ผม
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้พูด
ผมไปที่อื่นผมทำ quest ไม่ได้ ผมเป็นคนกลางอ่ะ ไม่ชื่อ
ไม่รู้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 
ผมฆ่าใครไม่ได้ผมมีโล่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ผมมีโล่นะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โล่ไว้ทำอะไรไม่รู้ หรือว่าผมต้องไม่ต้องใช้โล่อีกต่อไป เออ ถ่าย YouTube อยู่ดีๆก็ไล่ผมซะแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมาลำวงวงลำวงมันลอยกระทง อะไรวะ โล่ยังไม่มีเลย ไม่ต้องใช้โล่ก็ได้ มันไม่ฆ่ากูอยู่แล้วนายอำพงนายอำเพ มันไม่ฆ่ากูอยู่แล้วนายอำพงนายอำเภออะ สปีดเอ้ยแป๊บนึงพี่รอยังไม่เสร็จเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งกี้รอยังไม่เสร็จเลยอ่ะอย่าไล่กู เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายหนู เอ้ยทำไมมึงก็ต้องทำร้ายกูด้วยกูทำกูไม่ได้กูจะแลกไงสปอร์ตมา เออไม่ใช่เฮ้ยโลหมดเหี้ย มองอะไรไม่เห็นเลย หัวใจเต้นจะไว เออ เอ้ยขอร้องอย่าไล่แต่ผมสิ่งเดียวได้ไหม ฉันไม่อยากจะให้มาใกล้กัน เออฉัน อ๋อเจอ
เจอศพอยู่
ที่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ที่ไหนอ่ะมีกลิ่นไหมอ่ะ
เจอศพที่ไหน
ที่ไหนมีกลิ่นไหมอ่ะ ที่ไหนมีกลิ่นไหมอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ตอนนี้มีนายอำเภออ่ะ
ผมดูกล้องอยู่
ในกล้องวงจรกับสีน้ำตาลแล้วก็สีม่วง
อ้าว
ตอนนี้ผมไม่รู้
เออผู้อยู่รอดก็ดีแหละเฮ้ยจะมาฆ่าผมไม่ได้นะ ยังไม่ได้ชนะมาตั้งเป็นเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ เล่นผู้อยู่รอดชนะได้เดือนหนึ่งเลยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะฆาตกรลูกเรือมันพากูชนะเลยอ่ะไม่ถึงทั้งคู่มันถึงคู่เดียวเร็วกว่า เฮ้ยเสียวไข่ <laughs> มีด้วยเสียวไข่เสียวตูดมากกว่าเสียวขี้เสียวหมา <laughs> เสียวขี้มั้งไม่ได้เสียวตูดเสียวหำ
มึงอะเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นพูดลูกผู้อยู่รอดพูดจริง โอ้ผู้เป็นกลางในอำเภอใกล้ๆก็
ท่ออยู่ เห็นมุดท่อ
อะไรผู้เป็นกลางไม่ต้องโหวต เฮ้ยอย่า อย่าทำร้ายดูนะ เรียบร้อยลูกเรือได้ตายกันหมดเพราะอะไรเพราะ เพราะแขวงมันชนะพร้อมกูอะไร ว่าแล้วทำไมกูชนะพร้อมกับแขวงอะเพราะว่าแขวงมันฆ่าลูกเรือหมดแล้วจำสีแดงก็บ่ได้ ตอนนี้ผมจับเวลาอยู่อ่ะ เฮ้ยหวัดดีสีชมพูขอฉันขอเดินผ่านนะขอผ่านขอผ่าน <laughs> อย่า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  อย่าไล่กูได้ไหมขอลองนะมาเมตตา ฉันคือประธานบริษัทมึงอย่าฆ่ากูอี เอออย่านะกู กูไม่ไหวแล้วโอ้ว่าแล้ว เออเออมึงอย่ามองอะไรไม่ อืม ขอร้องอย่า ช่วยหน่อย ช่วยผู้อยู่รอดแน่ไอ้ เฮียมัน ช่วยผู้อยู่รอดแน่ รอไม่มีแล้วจะตายแล้วรอไม่มีแล้วช่วยด้วย ก็เขา เอ
ผมเป็นนายอำเภอแล้วผมยิงสีชมพูอ่ะผมเป็นนายอำเภอแล้วยิงสีชมพูสีชมพูตา
อ เออไม่ช่วยกูเลยหมด
ย ผมนายอำเภอ
ไม่ช่วยกูเลย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ช่วยกูเลย
ผมนายอำเภอผมเดินไปเจอศพสีน้ำเงินแล้วผมลองกดยิงสีชมพูสีชมพูตาย สีชมพูฆาตกร
เออเมื่อกี้มองมองอะไรไม่เห็นเลยสือบูอยู่ใกล้กูมัน น่ากลัวเป็นว่าเลยไม่มีโล่ยังเอาชีวิตยังไม่รอดเลย
สงสัยสีอะไรบอกว่าอีสีนึงอ่ะ
ขนาดกูยังไม่มีโล่กูเอาชีวิตยังไม่รอดเลยกูเปิดใช้เปลืองปะเปลืองทรัพยากรอ่ะ
จะไปยิงให้
<laughs> เปลืองใจทรัพยากรจริงมันก็ตลกอ่ะเฮ้ย
เอ้ยผู้ทำนายตายยังใครผู้ทำนายอ่ะ
ตอนนี้เว ตอนนี้เวลาที่ผมถ่าย YouTube ยังเจ็ดนาทีอยู่
อ๋อ
บัวขาว ผู้ทำนายดูท่าว่าจะตาย
ใครผู้ทำนายอ่ะตายหรือยัง
ยังแต่ว่า
บัวขาว
โล่ผมหมดแล้วเอาชีวิตรอดยังไม่ได้เลยอ่ะ เออผมใช้ทรัพยากรเปลืองอ่ะตอนไฟดับฉันก็ใช้โล่ตอนไฟ
ขาวอ่ะ ไปยิง ขาว
ตอนไฟไม่ดับฉันยังไม่ใช้โล่ตอนไฟดับฉันไฟโล่ใช้ใช้ไฟอ่ะ
สายสีขาวอ่ะที่สุดเลยอ่ะ
สีขาว
ฮะ สีอะไรนะ
เอาข้าม
คนค่ะ เออ วีสูทีถ้ายิงข่าวได้แสดงว่าเองเป็นนายอำเภอ
จะโหวตเราทำไมเรา
อุ้ยข้าเสียวมากเลยอ่ะ เออตอนนี้มีกลิ่นด้วยอ่ะฉันเชื่อ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันมัน มันเอาเหยื่อใครมาล่อนี้ อ๋อนี่ไง
มาสีขาวเป็นจริงๆด้วย
มันเป็น
แล้วเป็นอำเภอ
เฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ยสับเฮ้ยดีใจสำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ใครด้วยครับ